สำหรับวิดีโอนี้จะแสดงวิธีการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสี โดยการใช้เครื่องมือที่อยู่ในกลุ่มที่ สอง หรือเครื่องมือที่อยู่ในกลุ่มของ adjustment tool สำหรับการเรียกใช้เครื่องมือ adjustment แต่ละตัวก็ทำได้ สอง วิธี โดยจะเรียกจากการคลิกที่ไอคอน Create New Adjustment Layer หรือจะเปิดจาก Adjustment Panel แล้วเลือกคลิกที่ adjustment ที่ต้องการก็ได้ ก่อนที่ผมจะเริ่มแสดงวิธีการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสี ผมจะแสดงวิธีการสร้างเส้น selection ให้ดูก่อน โดยผมจะใช้การสร้าง selection ด้วยการใช้เครื่องมือ Color Range เพราะภาพชุดว่ายน้ำนี้ค่อนข้างจะมีโทนสีเดียว และเป็นพื้นที่กว้าง การใช้เครื่องมือ Color Range จะทำให้การสร้าง selection นั้นสะดวกและรวดเร็วขึ้น ขั้นแรก ให้คลิกที่ layer ชุดว่ายน้ำก่อน จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Eyedropper Tool คลิกลงไปบนภาพเพื่อเป็นการกำหนดสีให้กับเครื่องมือ Color Range จากนั้นก็เปิดเมนู Select แล้วเลือก Color Range หรือจะใช้การกดปุ่มคีย์ลัด Ctrl บวกปุ่ม Alt บวกปุ่ม Shift บวกตัวอักษร G ก็ได้ เมื่อคลิกแล้วเครื่องมือ Color Range ก็จะแสดงขึ้นมา ต่อไปให้ดูว่าบริเวณหรือพื้นที่ที่ได้จากการใช้เครื่องมือ Eyedropper Tool กำหนดสีเพื่อให้กับเครื่องมือ Color Range นั้นได้บริเวณของภาพที่จะทำการสร้างเส้น Selection ตามที่ต้องการหรือเปล่า โดยดูได้จากสีขาวซึ่งจะแทนส่วนที่ใช้ในการสร้าง Selection เมื่อดูแล้วคิดว่าการ Selection นั้นยังได้บริเวณที่ครอบคลุมไม่เพียงพอ ก็ให้กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วนำไปคลิกที่ตัวภาพ หรือจะคลิกจากในส่วนของ Color Range ก็ได้ จากนั้นก็ปรับ Fuzziness เพื่อปรับเพิ่มหรือลดบริเวณให้ได้ตามที่ต้องการ จากนั้นก็กดปุ่มโอเค เมื่อกดปุ่มโอเคแล้วก็จะเห็นเส้นของ Selection แสดงขึ้นมาให้เห็น จากนั้นก็ให้ตัดเส้น Selection ส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งออกไป โดยการเรียกใช้เครื่องมือการ Selection แบบใดแบบหนึ่งตามความเหมาะสม ส่วนผมจะเลือกเป็นเครื่องมือ Lasso Tool จากนั้นก็ให้กดปุ่ม Alt ค้างไว้ แล้วนำเครื่องมือนี้ไปลากล้อมรอบเส้น Selection ที่ต้องการตัดทิ้ง พร้อมกับปรับแต่งเส้น Selection ที่ตัวชุดว่ายน้ำให้ได้เส้น Selection ที่สมบูรณ์ที่สุด ตอนนี้ผมจะยกเลิกเส้น Selection นี้ก่อน โดยการกดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร D และเพื่อไม่ให้เสียเวลา ผมได้เก็บเส้น Selection นั้นไว้เป็น Mask แล้วเก็บไว้ที่ Channel Panel เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมจะเรียกเส้น Selection ขึ้นมา โดยการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ และนำไปคลิกที่ Layer Mask จากนั้นก็ใส่ Mask เข้าไปที่ Layer ชุดว่ายน้ำ โดยการคลิกที่ไอคอน Add Layer Mask แล้วทำการรวม Layer Mask เข้าไปกับตัวภาพ โดยคลิกขวาที่ Layer Mask แล้วเลือก Apply Layer Mask เพื่อให้ Layer ภาพนั้นมีเฉพาะภาพชุดว่ายน้ำ และส่วนรอบๆของภาพก็จะเป็นโปร่งใส ตอนนี้ผมจะแสดงการใช้เครื่องมือ adjustment เพื่อเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสี โดยจะเริ่มจากเครื่องมือ Hue Adjustment เมื่อคลิกที่เครื่องมือแล้วก็จะเหมือนกับเครื่องมือที่อยู่ในกลุ่ม adjustment ตัวอื่นๆ คือ เครื่องมือจะเปิดแสดงอยู่ที่ในส่วนของ Property Panel จากนั้นก็ให้คลิกที่ไอคอน Clip to Layer ที่อยู่ในส่วนของ Property Panel และนี่ก็คืออีกวิธีในการสร้าง Clipping Mask เพื่อให้ Layer Adjustment นี้มีผลกับเฉพาะ Layer ภาพชุดว่ายน้ำเท่านั้น ต่อไปให้คลิกเลือกที่ Colorize แล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีตามที่ต้องการ ด้วยการปรับเลื่อนที่แท็บ Hue พร้อมกับปรับในส่วนของ Saturation เพื่อเพิ่มหรือลดความอิ่มตัวของสี ส่วนตัวหนังสือทั้งสองด้านที่ผมสร้างขึ้นมา และทำการวางไว้ทั้งสองด้านของชุดว่ายน้ำ โดยใช้เทคนิคการใส่สีและเอฟเฟกต์ให้เกิดขึ้นกับตัวหนังสือ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เพราะทุกครั้งที่เรียกใช้เครื่องมือ adjustment เพื่อใส่เทคนิคต่างๆ ในการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสี ผมจะทำการสร้าง Create Clipping Mask ให้กับ Layer Adjustment เพื่อให้คลิปเข้ากับ Layer ภาพก่อนทุกครั้ง การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นจึงเกิดขึ้นกับเฉพาะ Layer ภาพเท่านั้น ตอนนี้ผมจะปิดตาที่ Layer Hue Adjustment ก่อน เพื่อที่จะแสดงเทคนิคในการใช้เครื่องมือตัวถัดไปคือ Curve Adjustment ขั้นแรกให้คลิกที่แถบ อาร์ จี บี เพื่อเลือก Channel สี Red Green หรือ Blue เพื่อใช้ในการเปลี่ยนสี โดยหลักการของเครื่องมือ Adjustment ตั้งแต่ Curve Adjustment ไปจนถึงตัวสุดท้ายคือ Color Balance Adjustment จะใช้การเปลี่ยนสีโดยการใช้ Channel สีแต่ละตัวเพื่อเพิ่มหรือลดสีนั้นๆ หรือใช้วิธีการผสมผสานระหว่าง Channel สีเพื่อให้ได้สีใหม่ที่ต้องการ หลักในการเปลี่ยนสีที่ทำได้ในเครื่องมือ Adjustment นั้น จะประกอบไปด้วยกลุ่มสีสองกลุ่มคือ กลุ่มที่หนึ่ง อาร์ จี บี ประกอบด้วย Channel สี Red Green Blue กลุ่มที่สอง ซี เอ็ม วาย เค ประกอบด้วย Channel สี Cyan Magenta Yellow และ Black และทั้งสองกลุ่มนี้จะจับคู่กันโดยการวางไว้คนละด้าน ตามภาพที่ผมได้แสดงให้เห็น ตอนนี้ผมจะเลือกที่ Channel Red แล้วทำการปรับโดยเลื่อนขึ้นไปทางด้านบน ก็จะเป็นการเพิ่มสีแดง และในทางกลับกัน ถ้าคลิกแล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง จะกลายเป็นการลดสีแดง แล้วเพิ่มสี Cyan ซึ่งทั้ง Channel Green และ Blue ก็จะใช้หลักการเดียวกัน โดยเทคนิคนี้จะใช้เพียง Channel เดียวในการเปลี่ยนสี ส่วนเทคนิคการเปลี่ยนสีด้วยการผสมสีนั้น จะใช้การปรับที่ Channel ทั้งสามรวมกัน เพื่อให้ได้สีใหม่ที่ต้องการ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องมีความรู้ด้านการผสมสีกันพอสมควร ถึงจะทำให้การผสมสีนั้นทำได้ง่าย และได้สีตามที่ต้องการ ต่อไปก็จะแสดงเทคนิคการใช้ Level Adjustment หลักการปรับแต่งที่ Level Adjustment นี้ จะคล้ายกับ Curve Adjustments โดยให้คลิกที่แถบ Channel อาร์ จี บี เพื่อเลือกแต่ละ Channel สีที่ต้องการ จากนั้นก็ทำการคลิกที่ปุ่ม Shadow Midtone หรือ Highlight เพื่อทำการปรับเปลี่ยนสี เช่นถ้าเลือกที่ Channel Red แล้วเลื่อนปุ่ม Highlight ไปทางด้านซ้าย ก็จะเป็นการเปลี่ยนให้เป็นสีแดง แต่ถ้าเลื่อนปุ่ม Shadow ไปทางด้านขวา ก็จะเป็นการเปลี่ยนให้เป็นสีตรงกันข้าม นั่นก็คือ Cyan แต่ถ้าเลื่อนที่ปุ่ม Midtone ถ้าเลื่อนไปทางด้านขวา ก็จะเป็นการเปลี่ยนให้เป็นสี Cyan ถ้าเลื่อนไปทางด้านซ้าย จะเป็นการเปลี่ยนให้เป็นสี Red และก็หลักการเดียวกันเมื่อใช้กับ Channel Green และ Blue เพื่อไม่ให้วิดีโอมีความยาวเกินไป ผมก็จะข้ามการแสดงตัวอย่างการปรับอีกสอง Channel ที่เหลือ ยังไงเพื่อนๆก็ลองปรับกันดูนะครับ ต่อไปก็จะแสดงเทคนิคการใช้ channel mixer สำหรับใครที่ได้ชมวิดีโอก่อนหน้าที่ผมแสดงการเปลี่ยนภาพสีให้เป็นภาพขาวดำ ก็จะรู้ว่าสามารถใช้เทคนิคการเปลี่ยนด้วยเครื่องมือ channel mixer นี้ได้ แต่เครื่องมือนี้ยังสามารถที่จะใช้ในการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสีได้เช่นกัน ด้วยเทคนิคการปรับเปลี่ยนที่มีหลักการคล้ายกัน คือให้ทำการเลือก Channel สีที่ต้องการจากในส่วนของ Output Channel แล้วทำการปรับเลื่อนเพื่อลดเปอร์เซ็นต์สำหรับ Channel นั้นลง ก็จะได้สีตรงกันข้ามแสดงขึ้นมาให้เห็น นอกจากนั้นก็ยังสามารถใช้การผสมสีด้วยการปรับแต่งทั้งสาม Channel รวมกันอีกด้วย และต่อไปก็จะแสดงเทคนิคการใช้เครื่องมือ Color Balance Adjustment ซึ่งจะเป็นตัวสุดท้ายซึ่งอยู่ในกลุ่มที่สองสำหรับการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสี ที่เครื่องมือนี้จะแสดงให้เห็นสีที่อยู่ตรงข้ามกันของกลุ่มสีทั้งสองที่ได้พูดไว้ก่อนหน้าได้อย่างชัดเจน โดยด้านขวาจะเป็นกลุ่มสี อาร์ จี บี และด้านซ้ายจะเป็นกลุ่มสี ซี เอ็ม วาย เค แต่จะไม่ได้แสดงในส่วนของ K หรือ Black หรือสีดำไว้ เทคนิคในการปรับแต่งที่เครื่องมือนี้ทำได้โดยคลิกที่แถบโทน แล้วเลือกไว้ที่ Mid Tone ซึ่งจะเป็นค่าพื้นฐานที่เครื่องมือนี้จะทำการเลือกไว้ตอนที่เปิดเครื่องมือขึ้นมา จากนั้นก็ปรับแต่งโดยการเลื่อนที่แถบ Channel สีที่ต้องการ โดยถ้าทำการเลื่อนเพียง Channel เดียวเพื่อเป็นการเปลี่ยนให้ได้สีที่ต้องการเพียงสีเดียว แต่ถ้าต้องการที่จะทำการผสมสี ก็ให้ทำการปรับแต่ละ Channel สีรวมกันเพื่อให้ได้สีใหม่ จากนั้นถ้ายังไม่ได้สีที่ต้องการ ก็ให้ทำการปรับเพิ่มเติมโดยเลือกโทนเป็น Shadow หรือ Highlight โดยให้ดูจากภาพด้วยว่าส่วนที่ต้องการปรับแต่งเพิ่มเติมนั้น คือส่วนของ Shadow หรือ Highlight สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคน ถ้าเห็นว่าวิดีโอที่ผมได้สร้างขึ้นมานี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกันแชร์วิดีโอให้กับทุกคนที่ต้องการเรียนรู้เหมือนกัน ซึ่งเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าจะหาชมได้จากที่ใด และทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสี ด้วยเทคนิคการใช้เครื่องมือ adjustment tool แบบต่างๆ ที่ทำได้ในโปรแกรม Photoshop